สวัสดีครับ สวัสดี <coughs> แฟนเพจ JK เกษตรฟาร์ม แล้วก็ช่อง YouTube JK เกษตรฟาร์มนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะพาท่านผู้ชมครับมาชม วัวนะครับ ชมวัวที่ ตัวนี้ผสมกัปตันอเมริกานะครับ ตอนนี้ ยี่สิบเอ็ด วันนะครับ อืม ยี่สิบเอ็ด วัน หลายคน สงสัย มือเก่าหรือมือใหม่นะครับ บอกว่าหลังวันผสมนี่วงรอบของวัวเป็นสัตว์นี่ ประมาณกี่วันนะครับ ประมาณกี่วัน ถ้าวัวไม่ติดนี่วงรอบก็ประมาณ ยี่สิบเอ็ด วันนะครับ ยี่สิบเอ็ด วัน บวกลบ สาม วันนะครับ เพราะว่า สิบแปด ถึง ยี่สิบสี่ วันนะครับ เพราะว่าในแต่ละตัวไม่เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ ยี่สิบเอ็ด วัน ยี่สิบเอ็ด วันก็ มีลักษณะเพศที่หดที่ผมได้พูดได้กล่าวในคลิปก่อนนะครับ ในลักษณะที่เพศก็หด แบบนี้มีเปอร์เซ็นต์ในการผ่านรอบนะครับ แบบนี้มีเปอร์เซ็นต์ในการผ่านรอบ เพราะว่าเราดูอวัยวะเพศของแม่วัวตัวนี้ มันหดนะครับ ตัวนี้ก็ ยี่สิบเอ็ด วันก็ยังนิ่งๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่า จะผ่าน รอบไหมครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ หลายคนผสมไปแล้วนะครับ ผสมไปแล้ว วงรอบวัวเป็นสัตว์ที่เฉลี่ย ยี่สิบเอ็ด วันนะครับ ยี่สิบเอ็ด วัน ถ้าผสมไปแล้วมีมีเพศหดไม่มีอาการ แบบนี้ ถือว่ามีเปอร์เซ็นต์ในการผ่านรอบนะครับ มีเปอร์เซ็นต์ในการผ่านรอบ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับแฟนเพจ JK เกษตรฟาร์ม และก็ช่อง YouTube JK เกษตรฟาร์มนะครับ มาดูว่าจะผ่านรอบหรือไม่ผ่านรอบนะครับ ก็บวกลบได้นะครับ บวกลบได้ สาม วันนะครับ ก็ สิบแปด ถึง ยี่สิบสี่ วัน แต่ละตัวก็ไม่เหมือนกันนะครับ ก็เข้าใจตรงนี้นะครับ ก็เอาไป กดไลค์กดแชร์ไปเป็นแนวเป็นความรู้ผิดถูกแล้วก็มาแลกเปลี่ยนความรู้กันเข้ามาได้นะครับ ก็ใส่กัปตันอเมริกาของโชควาสนาฟาร์มไปนะครับ พ่อพันธุ์หนุ่ม ดาวรุ่งที่กำลังมา มาแรงนะครับ ลักษณะโบ๊ทที่เข้มๆโครงสร้าง กระดูกที่ใหญ่แล้วก็โครงสร้างที่ดีนะครับ ดูว่าเม็ดสีจะได้ มาเหมือนพ่อไหมครับไปดูว่าจะแก้ตรงนี้ได้ไหมครับ เพราะว่าเรื่องสีไว้ใจผมก็ลองติดตามดูครับ นี่ กัปตันอเมริกา สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ